ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลย 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นชุดตะกรุดคู่ครับ ชุดเหรียญตะกรุดหลวงพ่อสุพัฒน์ เตชะพโล ศิษย์เอกของหลวงปู่เจียม แห่งวัดอินทราสุการาม เป็นพระเกจิคณาจารย์สายคงกระพันชาตรีนะครับ ต้องใช้อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เป็นวัตถุมงคลสายคงกระพันเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ ทหารอีสานใต้ทหารชายแดนเนี่ยจะต้องรู้จักนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์ ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เจียมนะครับ ผู้สืบทอดพุทธาคมทำเหรียญตะกรุดคู่นะครับของหลวงปู่เจียมนี่ครับ จะเป็นชุดตะกรุดคู่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญมังกรนะเหรียญประสบการณ์ของท่านเนี่ยเหรียญมังกรได้มา 3 ชุดนะครับ ก็เก่าตามสภาพนะครับ เหรียญมังกรได้มา 3 ชุด เหรียญมังกรนี่มีประสบการณ์นะครับ วัยรุ่นเขาทะเลาะวิวาทกันนะครับ ยิงปืนใส่กันนี่ปืนสับไม่ออกเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นนี้นะครับ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งเหรียญรุ่นนี้ออกปี 2550 นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับผู้ที่ทำงานชายแดนนะครับไทยรบเขมรปี 54 ก็ส่วนใหญ่ก็ห้อยพระชุดนี้กันนะครับ สมัยนั้นคุณขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ขออนุญาตนะครับ คุณถาปณีเอียดศรีชัยก็ห้อยพระชุดนี้ในการทำข่าวปี 54 ด้วย ก็แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ธรรมดาครับนี่ฮะอันนี้เหรียญรุ่นนี้ปี 50 นะครับ ปี 50 สวยงามนะครับ นี่คือสายเหนียวแห่งเมืองอุบลราชธานีศิษย์เอกของหลวงปู่เจียม แห่งวัดอินทราสุการามครับ หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโล หากชอบหรือสนใจทักกันเข้ามานะครับ